เจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็เป็นอีกวันที่อาตมาและพระอาจารย์สำเนียงสันตมโน พร้อมกับหลวงพี่เก่ง ได้เดินทางออกไปบอกบุญญาติโยม สาธุชนผู้ใจบุญตามหมู่บ้านตามคุ้มต่างๆ อาตมาโดมองดูสีหน้าแววตาของญาติโยม เมื่อรับกระแป๋งบุญไปแล้วก็มีแต่คนยิ้มแย้มแจ่มใส บางท่านที่ยังไม่ได้ก็เดินตามรถมารับกระแป๋งบุญบอกว่ายังไม่ได้ก็มี อาตมาเห็นภาพแล้วก็รู้สึกประทับใจกับญาติโยมที่มารับกุศลด้วยความเต็มใจ และอีกหนึ่งอย่างของความประทับใจของอาตมาวันนี้ทั้งสามรูป ก็ได้เวลาฉันเพลพอดี เลยแวะร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดปากทางเข้าคุ้มบ้านโนน ร้านนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดอาหารตามสั่งของโยม อดีตผู้อดีตผู้ใหญ่บ้านสมจิตกำเนิดเหมาะ โยมก็ถวายก๋วยเตี๋ยวเป็ดสองชามพร้อมกับข้าวผัดกะเพราและน้ำปานะอีกเก้าขวดโดยไม่คิดเงิน นี่แหละจ้ะเขาเรียกว่าบุญกุศลที่เกิดจากใจ บุญที่เกิดจากจิตอันบริสุทธิ์ บุญที่เกิดจากกุศลจริงๆไม่มีเสแสร้ง นี่คือความประทับใจของอาตมาที่ได้เดินทางไปพบไปเจอ ไม่ว่าจะเป็นการแจกกระแป๋งบุญ ไม่ว่าจะได้รับ ฉันภัตตาหารเพลถวายจากอดีตผู้ใหญ่บ้านสมจิตกำเนิดเหมาะนี่แหละจ้ะ พร้อมกับโยมภรรยาของผู้ใหญ่บ้านสมจิตกำเนิดเหมาะ สุดท้ายนี้อาตมาก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ปกปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมจงมีแต่ความสุขความเจริญอายุวันนะสุขะภาละเทินเอวังก็มีด้วยประการฉนี้